สวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีเพื่อนๆชาวยูทูบเบอร์ทุกท่านนะคะ ป๋อมแป๋ม channel มื้อนี้สิมาร้องเพลงไว้อาลัยแก่พี่อุดรแก้วจันทร์หรือไอเคนเนาะค่ะเนาะ เพิ่นเป็นยูทูบเบอร์ ยูทูบเบอร์ที่สะสมหลักกิโลแต่ยังไม่สำเร็จนะคะเนาะ สิพี่เพิ่นมักฟังเพลงนี้ก็เลยสิมาร้องเพลงให้ไว้อาลัยให้เพิ่น เพิ่นสะสมหลักกิโลยังบ่ทันได้ถึงสำเร็จเป็นยูทูบเบอร์เต็มตัวดอกค่ะ ได้หลักกิโล 3,000 ประมาณนี้ ก็มาเสียชีวิตก่อนเนาะ อ้ายเพิ่นก็มาเสียชีวิต จากหัวใจล้มเหลวประมาณนี้ พักผ่อนบ่เพียงพอประมาณนี้นะคะ และมื้อนี้ก็สิมาร้องเพลงไว้อาลัยให้พี่อุดรเลา เพราะว่าไอเคนหรือพี่อุดรนี่เลาสิมักฟังเพลงนี้ มาห้องยามใดก็สิมาขอเพลงลีลาวดี เพิ่นเอิ้นหนูลีลาวดีเนาะ ก็เป็นยูทูบเบอร์ เพิ่นเป็นสายดันมาตั้งแต่ห้องป๋อมแป๋มเริ่มสะสมหลักกิโล จนจบสาวป๋อมแป๋มจบ แล้วก็สาวหมอลำจบ แล้วก็น้องลูซี่มาเฮ็ดห้องอีก มาเฮ็ดช่องอีก เฮ็ดช่องสูสีกันประมาณกันไล่เลี่ยกัน แต่อ้ายเพิ่นได้ 3,000 หลักกิโล แต่หนูนี่บ่ทันได้ถึงไส นั่นล่ะช่องบ้านใหม่หนู ที่นี่ก็อ้ายเพิ่นก็มาเสียชีวิตก่อน ก็บ่ได้เป็นยูทูบเบอร์เต็มตัวซ้ำ แค่หลักกิโลประมาณ 3,000 ตอนนี้ ก็มาเว้าสู่ฟังเนาะค่ะเนาะ นั่นล่ะพี่อุดร อุดรกา หรือไอเคน เอิ้นเลาไอเคน เพิ่นสิเอิ้นหนูลีลาวดี นั่นล่ะ ก็เลยสิมาร้องเพลงไว้อาลัยให้เลามื้อนี้ เพราะว่าเลามักฟังเพลงนี้นะพี่น้อง ฟ้องโฆษก ฟังเด้อค่ะทุกคนเนาะ ไว้อาลัยให้พี่เลา คลิปนี้ก็สิเป็น เอาไว้ถ้าเบิ่งเนาะค่ะเนาะ อนุสรณ์แบบว่าคือว่าเฮาไว้อาลัยให้อ้ายเพิ่น เพราะว่าเพิ่นเสียชีวิตแล้ว มีหยังก็อโหสิกรรมให้กันเนาะค่ะเนาะ จากแบบสิ่งที่เคยผิดพลาดมา เพิ่นอาจสิใช้คำเว้าคำจาอันใดที่บ่เหมาะสม บางครั้งก็เฮาก็อโหสิกรรมให้เพิ่นนั่นล่ะ เพราะว่าเพิ่นไปสู่สวรรค์แล้ว ละมื้อนี้ก็เลยสิมาร้องเพลงให้เพิ่นฟังเด้อค่ะเด้อ ความในใจสิไขแจ้งคือฟ้องโฆษก ฟังนะคะทุกคน ความในใจสิไขแจ้ง ออกอากาศไปแฮงๆ โฆษกจ๋า ซอยน้องแหน่ น้ำตาไหลได้มาแว เพิ่นนั่นแหมมาหลอกน้อง มาขอฟ้องบอกเรื่องราว ย้อนเชื่อนำคำเพิ่นเว้า ว่าเป็นบ่าวบ่มีไผ โสดทั้งตัวและหัวใจ ว่าบ่มีเมียซ้อน เคยขอเพลงมาอ้อน ฝากบทลำมื้อหลายก่อน ในตอนนั้นจำได้บ่ แฟนรายการรูปหล่อๆ ตั้งชมรมคนฮักแท้ บัดใดแค่คิดสิลวง เพิ่นมาตั๋วได้ถูกช่วง เพิ่นมาตั๋วได้ถูกช่วง เหงาบ่ส่วงอยู่พอดี ผูกไมตรีกลายเป็นแฟน แม่นผู้ใดกะแนมฮู้ เที่ยวหาดูจนคนเว้า โฆษกเขาได้เว้าแย่ แฟนรายการพ้อฮักแท้ มื้อใดน้อสิแต่งงาน นับตั้งแต่มื้อนั้น ก็เลยผ่านเกือบพอปี มื้อนี้ติ เมียเข้ามา ด่าประจานสังหารแย่ง เจ็บแฮงๆ น้ำตาย้อย เจ็บแฮงๆ น้ำตาย้อย แขนขาอ่อนจนสวอย กลายเป็นน้อย บ่ฮู้เมื่อ พอปานถูกยาเบื่อ น้องบ่เคยรับรู้ ว่าเป็นชู้แค่ผู้รอง เสียงเมียเขาประกาศก้อง ยังฟ้องใส่อยู่ในหู หน้าบ่อายบ่นอสู แต่ละคำยังจำได้ ฝากหัวใจอันแสนช้ำ ฝากหัวใจอันแสนช้ำ ฝากไปถึงคนใจดำ โฆษกอาย บอกเพิ่นแหน่ อยากอายคนรู้ตนแน่ ตัดปัญหาลาจากอ้าย คนใจร้าย บ่พบพาน พี่ชายเอ๋ย มาร้องสู่ฟังเด้อค่ะพี่น้องเนาะ คือว่าเพลงนี้ไอ้อุดร ไอ้เคนนี่ลาวมักแฮงเนาะ กะถ้าดวงวิญญาณอ้ายรับรู้เด้อ น้องได้ร้องให้ฟังเด้อไอ้เคนเด้อ นั่นล่ะ สิ่งใดที่เฮาแบบอาจจะมีอิหยังล่ะ เพิ่นเอิ้นว่าอิหยัง แบบวาจาที่ผิดพลาดต่อกัน ก็ขออโหสิกรรมเด้ออ้ายเด้อ น้องนุ่งขออโหสิกรรม ขอให้ดวงวิญญาณอ้ายไปสู่สุคติ แบบไปอยู่ภพภูมิที่ดีนะ ทุกๆคนที่เพิ่นร่วมทำบุญมานำอ้ายน่ะ ก็เป็นยอดเงินหลายบาทอยู่เนาะ นั่นละ ทุกๆคนเพื่อนๆก็ขออโหสิกรรมให้พี่อุดร ให้ดวงวิญญาณไปสู่สุคตินะคะนะ น้องก็เฮ็ดได้แค่นี้ เป็นสะพานบุญบอกเพื่อนๆ เฮ็ดได้แค่นี้ล่ะ ก็ไปซอยเหลือครอบครัวไอ้อุดรลาว เพราะว่าฐานะครอบครัวเพิ่นก็ลำบากแน่เนาะค่ะเนาะ แล้วก็ภรรยาเพิ่นก็นอนติดเตียงอยู่ ได้สอบถามลูกสาวเพิ่นมาแล้ว นั่นแหละ สิ่งใดที่มันผิดพลาดมาเนาะ การที่เฮามาทำไลฟ์สดน่ะ มาไลฟ์สด บางทีก็เพิ่นก็อาจจะบ่เปิดเผยความจริงนะ แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะ ก็อโหสิกรรมให้เพิ่น คือว่าทุกๆคนนั่นแหละ บางทีไอ้เคนลาวก็สิมีความทุกข์ มีความทุกข์ในใจลาว คือว่าภรรยาติดเตียงจั่งซั้นล่ะ ลาวก็จะมาเฮ็ดให้คือแบบให้มันสนุกสนาน บางทีเฮ็ดให้ความทุกข์ลาวสิมี แต่ว่าลาวก็มาเฮ็ดให้ชีวิตลาวมีความสุขขึ้นจั่งซี้นะ ลาวก็สิมีความทุกข์อยู่นั่นแหละ เข้าใจความรู้สึกของเพิ่นเนาะ ก็อันใดที่ผ่านมาที่เคยเว้าจาต่อกันบ่ดีก็ขออโหสิกรรม เพื่อนๆก็ขออโหสิกรรมให้ทุกคน เพราะว่าเพิ่นร่วมทำบุญมาก็ขอร่วมอนุโมทนานำครอบครัวอ้ายเพิ่น ก็ขอให้เมียเพิ่นหายเนาะค่ะเนาะ คือภรรยาเพิ่นนอนติดเตียงก็คือสิ ถ้าสิว่าสิหายก็คือสิบ่หายดอกเนาะพี่น้อง เพราะว่านอนติดเตียงแล้ว แล้วเพิ่นก็มีลูกสาว มีลูกสาวคนหนึ่ง นั่นล่ะ ก็สู้ๆไป ลูกสาวก็ได้ ดูแลแม่ไป ไอ้เคน หรือว่าพ่อเคน พ่ออุดร แก้วจันทร์ เพิ่นก็ไปสู่สุคติแล้วนั่นล่ะ ก็ขอให้ดวงวิญญาณอ้ายลาวไปสู่สุคติค่ะ ก็น้องก็เป็นสะพานบุญได้แค่นี้ ซอยครอบครัวอ้ายได้แค่นี้เด้อ ไอ้เคนเด้อ เห็นว่าเนาะ มาเฮ็ดแล้วก็มีความผูกพันกันเด้อพี่น้อง คือว่าฮักคืออ้ายคือชายจั่งซี้น่ะ บ่ได้คิดว่าเป็นแนวอื่นเด้ แต่ลาวก็สิมาเว้าหยอกเว้าหยังนั่นล่ะ ก็บ่เป็นหยัง ก็อโหสิกรรมให้กันเด้อค่ะ เนาะ ไอ้เคนลาวเป็นคนสนุกสนานร่าเริง เพิ่นก็สิมักเว้าหยอก สาวๆไปหลายๆห้องนั่นล่ะ ลาวเว้าหยอกทุกห้องทุกบ้าน บ่เป็นหยัง สิ่งใดที่พลาดพลั้ง วาจาใดที่ผิดพลาดต่อกันก็อโหสิกรรมให้เพิ่นเนาะค่ะเนาะ ไหนๆเพิ่นก็เสียชีวิตไปแล้ว แต่ตอนนี้ก็ยังมีครอบครัว ยังมีภรรยาเพิ่นที่นอนรักษาตัวอยู่ เป็นติดเตียง เป็นผู้ป่วยติดเตียงนะคะ นั่นแหละ ก็น้องก็ได้ส่ำนี้ล่ะ ซอยอ้ายได้ส่ำนี้เด้อ ไอ้เคนเด้อ ขอให้ดวงวิญญาณไปสู่สุคติ บ่มีอิหยังเว้าแล้ว ขอให้ลูกสาวแบบเจอแต่สิ่งดีๆแล้วกัน ขอให้แม่ก็ให้ดีขึ้น อิหยังประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ นั่นล่ะ ก็ขอบคุณทุกการรับชมเด้อค่ะ ขอบคุณทุกๆการรับชม แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่โอนมาทำบุญกับพี่อุดรนะคะ นะ ขอบคุณทุกคนเลยที่มีจิตศรัทธา มีน้ำใจที่มาซอยเพิ่น มาทำบุญนำเพิ่น ไอ้อุดรก็เป็นคนดีค่ะ เป็นคนดีแล้วมีน้ำใจต่อเพื่อนๆทุกห้อง น้อยมากที่เพื่อนๆจะไม่ชอบแก แกเป็นคนสนุกร่าเริง ก็อาจจะมีคนที่ไม่ชอบนั่นแหละ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ใครที่ไม่ชอบแกก็อโหสิกรรมให้แก เพราะว่าแกได้เสียชีวิตลงแล้ว ก็อโหสิกรรมให้กันเนาะ การให้อภัยคืออภัย คืออภัยทานนี่คือเป็นทานที่สูงสุดแล้วก็ประเสริฐสุดเด้อพี่น้องเด้อ เป็นทานที่คือสูงสุดแล้ว มีหยังก็อภัยให้กันเนาะค่ะเนาะ เฮามาร่วมทำยูทูบเบอร์ ครีเอเตอร์นี่ คือว่า นั่นล่ะ เดินเข้ามาในสายงานนี่ก็คือ ตั้งใจมาเฮ็ดนั่นล่ะ ไผก็หวังคว้าเงินในอากาศ แต่ว่าผลสุดท้ายเพิ่นก็บ่สำเร็จเนาะ อ้ายก็ได้แค่ 3,000 หลักกิโล ก็ขาดอยู่ 1,000 ก็บ่สำเร็จซ้ำ นั่นล่ะ ก็เว้าแค่นี้ล่ะค่ะพี่น้อง ก็ขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มารับชมและมารับฟังนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย